เอาตัดกลับมาที่ Hell Gate ประตูนรก
I know this thing's a major cultural artifact,
ฉันรู้ว่าสิ่งนี้มันประดิษฐ์ขึ้นมานะ
but it's bad for the community.
แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่เหมาะสำหรับสังคมนี้หรอก นี่ไม่เหมาะสำหรับมวลมนุษย์นะจ๊ะ นี่นี่ ได้ดาบมา part ที่แล้วนะ แต่ว่ามาโชว์กันต้น part นี้นะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นี่เก็บดาบ นี่ ตามฉบับมันต้องขาดนี่ เก๊กหน้าหล่อๆ ขาดครึ่ง ฮั่นแน่ เรียบร้อย แล้วดาบมันติดหลังได้ไงเนี่ย สงสัยเหมือนกันไม่มีปลอกดาบด้วยเนี่ย
You get it back?
อีอาเจ ได้กลับมาแล้วเหรอ
That's one sword.
ก็แค่ดาบเล่มเดียวนะ
And one to go.
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมาช่วยนะ อืม
Need some company?
อยากได้พวกไหม
Uh, I think you better help the others.
อื ม ไปช่วยคนอื่นดีกว่านะ
Try to get them as far away from here as possible.
อีฉัน
Got it.
มาที่นี่ได้ไกลแล้วนะ เดี๋ยวจัดการเอง ตามนั้นเลยอาเจ้เพิ่งไป เอ้ย Dante อยากได้แต่ผมอยากได้ เออ อาเจ้ โถเสียดายเลยนะฮะ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Devil May Cry โฟร์ นะฮะ ใน mission ที่ สิบแปด แล้วนะฮะ The Destroyer นะ Confront the The Savior นะ เราต้องมาขัดขวางไอ้ Savior นี่กันนะ โอเค เอ่อ ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อน ตั้งแต่ต้น part เลยคือผม คือจะอัดตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าเล่นไปแล้วแล้วแบบ ยังไงวะ ค้นหาวิธีที่จัดการไอ้ตัวนี้ไม่ได้สักทีคือเล่นนานมากอะ่ะ จนปวดหัวเลยแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้ววันนี้เลิกเล่นเลย เราก็เลยมาเล่นกันใหม่อีกรอบ ผมก็พอจะรู้วิธีอยู่บ้างแล้วนะ โอเค เดี๋ยวก่อนไปเราต้องมาอัพ power กันก่อนนะ มีอยู่เท่านี้อัพอะไรดี ability style เหรอ กันเหรอ อัพ อัพกันเลยแล้วกัน Royal Guard นี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะ เอาออกก่อนแล้วกัน แล้วมาอัพกันให้หมด เพราะว่า part นี้จะต้องใช้กันมาเยอะมากเลยนะ บอกได้เลยว่าใช้เยอะมาก Sword Master ยังยังใช้ไม่เยอะเท่ากันนะ ถอนถอนถอนทุนคืน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัพ ถอนทุนคืนให้หมดก่อนแล้วกัน Trick นี่เหรอ trick อาจจะต้องใช้นะ เอาอะไรออกอีกดีนะ กิลกาเมสเหรอ น่าจะไม่ต้องได้ใช้เท่าไหร่ เอาคลิกสิบสามออกก็แล้วกัน โอเค เราไปอัพ อัพกันให้หมด นี่ โอเค น่าจะพอถูไถอยู่พอสมควรละ โอเคเลย Royal Guard ไม่ได้อัพเลยแฮะ โอ้ ไม่ได้อัพเลย Royal Guard Trigger ก็ไม่ได้อัพ โอเค ลอง ลองแบบนี้ดูบ้างแล้วกัน ส่วนไอเทมเหรอ ผมว่าเอาเป็นยาไปดีกว่ามึงเนี้ย ยาไปก็แล้วกัน ยาไปสักหนึ่ง เอาไปใช่ยานี้โถกำไปเอายาปีศาจได้ไงเนี่ย โอ้ปวดหัวเลย โถ กดพลาด ไม่เป็นไร ไป <laughs> มา ลุยกัน แต่นี่แหละผมต้องชนะมันให้ได้ นี่มาพร้อมกับดาบ ยามาโตะ แกทำลายประตูนรกงั้นเหรอ
Yeah, it kinda tainted the view.
ก็ประมาณนั้นน่ะ มันบังวิวน่ะนะ
So,
แล้วก็
you ready to fight now or what?
จะสู้เลยไหมล่ะ หรือยังไง แกมาไกลขนาดนี้ เพื่อมาต่อสู้กับฉันเนี่ยนะ แกไม่มีทางได้สัมผัสพลังของเซเวียได้แน่นอน
Sounds like you're overcompensating.
อืม มันฟังดูยิ่งใหญ่จังนะ
I didn't want you to get a creak in your neck for looking down at me.
แต่ว่ามาที่นี่ แต่ว่ามันคงจะปวดคอนะ ถ้าต้องมาดูฉันที่ตัวจิ๋วขนาดนี้ แกไม่รู้ที่ต่ำที่สูงหรือยังไงฮะ
How about death?
แล้วไง ตายดูไหมล่ะแน่ท้าทายเขาด้วย นี่นี่ปัดปัดปัดนี่ นี่ปัดปัด เอาไงปาอุปาดาบเล่นงี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยว่าดาบมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าเพิ่งไปสงสัยไป เอาดี โดทีบ นี่ แล้วริเวเรียนปัก อืมยืนสักแป๊บ แล้วก็บินลงมาแล้ว เอาไง
So,
เอาไง
eat your words?
นี่แตะได้แล้วเนี่ยเป็นไง อืม ความหวังที่แกอยากจะได้แต่มันต้องศูนย์เปล่า เอาไม่โดน หาย หาย นั่นไง เอาไง ยิงเลยนี่ โอ้โห แตกมันเสี่ยงเสี่ยง
Hmm.
อื ม
True form must be inside.
บางทีอาจจะต้องเข้าไปข้างในสินะ
Uh, looks like it's up to me to take care of Ugly Head.
เฮ้ย จะต้องดูแลไอ้ตัวอัปลักษณ์นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้โห คือวิธีกำจัดมันนี่ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะ ยามาโตะนะครับ เป็นดาบคาตานะที่โดนใช้โดยพี่ชายของ Dante นะ ก็คือเวอร์จิลนั่นเอง เป็นดาบที่เป็นกุญแจสำคัญที่ใช้สำหรับเปิดประตูนรก แล้วก็เปิดอย่างอื่นด้วยนะ โอเค Dark Slayer ใช้ Dark Slayer Style ได้ ก็เวลาจะใช้เนี่ย ให้กดลูกศรตัวนั้นอีกครั้ง สมมุติเราเป็น เอ่อ ดาบใช่ไหม ให้กดเลือกดาบอีกครั้งก็จะกลายเป็น Dark Slayer ได้นะ โอเค มา Dark Slayer เอาดาบก่อนแล้วกัน ก็คือวิธีปราบตัวนี้ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายซะทีเดียวคือ จะต้องไปหาป้อมปืนให้ได้แล้วก็ยิงมัน นี่ผมเห็นอยู่ทางขวานะ ผมจะพยายามไปขวา ไปขวาขวาในป้อมปืนอยู่นั่น ก็คือพยายามจะให้ป้อมปืนโดนทำลาย ถ้าป้อมปืนโดนทำลายนี่คือ จบสิ้น อืม อืม หลบ หลบ นี่ไงป้อมปืนอยู่นี่ อ่ะ มา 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 มายิงปึ้ง พอล้มแล้วปุ๊บ รีบไปฟันก่อนเลยฮะ ขากับหลังมันต้องฟันก่อนนะ ส่วน มือกับหัวมันนี่ทีหลังเลย มือกับหัวเนี่ย ขาเนี่ยก่อนเลยเนี่ย เอาปืนก่อน อืม ไม่เอา หยุด หยุด ไม่ได้จะเล่น นี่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 ยิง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 แตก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 เรียบร้อยขาแตกไปหนึ่ง ต่อไปก็หลัง มือมือช่างมันก่อนเลยมือนี่หลังสุดเลยฮะ นี่ต่อไปก็หลัง อืมอืมหลัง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  หลัง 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 โอเค ได้หลังแล้ว ต่อไปขาอีกข้างหนึ่งแล้วก็แขนสองข้างแล้วก็หัวอันสุดท้ายนะ ถ้าตีหัวก่อนเนี่ยมันจะโหดโหดบ้า โหดบ้าเลยถ้ายิงหัวก่อนเนี่ย คือไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า หัวทำไมมันจะอะไรห่วงหัวอะไรขนาดนั้น นี่นี่ขาขา ขาขาเรียบร้อย ขาแล้วขาแล้ว ต่อไปก็แขน โอเค โอ้ยนี่นี่มันลุกแล้วช่างมัน โอเค เหลือแขนสองข้างแล้วก็หัวนะ ต่อไปเราก็หาปืน ป้อมปืนอยู่ไหนวะ ต้องตายเร็วหน่อยจัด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 ไม่เอาจัดจัดเหลือไป โอ้ยป้อมปืนอยู่ทางซ้ายนี่นะโถ่เอ้ยต้องเวียนใหม่อีกรอบนึงเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือแต่แขนเราใช้ปืนนี้แทนก็ได้ หลบ หลบไป นี่ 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 นี่ไง เป็นไง ช็อต ช็อต ช็อตไหมล่ะน้อง นี่ช็อต ช็อต ช่วงนี้ช็อต ช่วงนี้ช็อต นี่ ช่วงนี้ช็อต นี่เป็นไง โดด แม่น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  โดด โอ้ยโดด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  นี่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  นี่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 เรียบร้อย แตกไปอีกอันนึง หัว หัวไว้ทีหลัง แขนซ้ายเสร็จแขนขวาต่อไอ้แขนขวาเสร็จ เอ้ยที่แขนซ้ายบอกว่า เออ แขนซ้ายถ้ามันนับจากมันนะนะ โอเคเลย โอเค มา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  มารอบนี้มีแววชนะ ปืนใหญ่อยู่ไหนเนี่ย ปืนใหญ่ นีโออาร์มสตรอง เจ็ตอาร์มสตรอง เอ้ย อยู่ทางนู้น ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ทางนี้ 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 เอาไง นี่ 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 เอาไง เอาไง ไป ไป นี่ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรอง เจ็ตอาร์มสตรองนี่นี่ไงเดี๋ยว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 ทำไมเอ้ยทำไมวาร์ปอยู่ตรงนี้ เอาใหม่ก็ได้ ปืนใหญ่ นีโออาร์มสตรองเดี๋ยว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 ไปตัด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  นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองนี่ยิงไปแล้ว โอ้โหชนะง่ายทำไมพอรู้วิธีแล้วมันง่ายจังวะ พอไม่รู้วิธีเล่นงมอยู่เป็นสิบรอบ เล่นงมอยู่เป็นสองชั่วโมงอ่ะปราบยังไม่ได้อ่ะติดติดบั๊กด้วย เอาไงเอาไงรอบนี้รู้วิธีผมรู้วิธีเนี่ย อืมอือหือพอรู้วิธีแล้วง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย อุ้ยมีตัวมีตัวงับด้วย เอาไง กลัวที่ไหน เดี๋ยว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 ทำไมมามาขวางทำไมเนี่ย ขวางทำไมจะยิงเนี่ย โอ้ย ขวางเหรอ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  ขวางขวางนี่ยิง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 โอเคยิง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 นี่เรียบร้อยเหลือหัวเหลือหัวหัวอันสุดท้ายหัวอันสุดท้าย เราก็จะชนะมันชนะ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  มาไหนหัว นี่ หัวงามๆหัวงามๆหัวงามๆทำไมมันทำไมมันนอนช้าจังวะ แล้วทำไมตอนเล่นเองมัน อะไรอะไร นี่ดิฝืนแล้วฝืนแล้วฝืนแล้ว ต่อไปก็หัวสุดท้าย มา นี่เดี๋ยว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 โอเค ไปหาปืนช็อตไฟฟ้าก่อนอยู่ทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เอาเจ้าโถตัวนี้ยืนขวางจะยิงหัวซะหน่อย เดี๋ยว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 เอาเอาไงเล่นเหรอเล่นเหรอ อันแน่สบายสบายนี่นี่นี่เอายิงยิงตัวนี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยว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 ใจเย็นไป trick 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 นี่ trick เออ trick ปึ๊บ โดดโอ้โหเกือบไป เอ้ยมันเอามือออกมาแล้วนี่นาโถ โถเอ้ยพลาดพลาด พลาดพลาดพลาดเอามันเอามือมาอีกแล้วเนี่ยมามามาล่อมือมันดีกว่าเนี่ย ตรงนี้เลยมาตรงนี้ตรงนี้ โอ้โอ้ยนี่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 ยิงยิงยิงโอ้ตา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 โอ้ยโอ้ยตาตาโอ้ย ยิงหัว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 นี่แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้วนี่แตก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 หลบ แตกยังแตกแล้วดีหน้าหงายดีหน้าหงายไปดี นี่ล้ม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 ทั้งยืนไหมไม่ล้มแฮะ นี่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 บินเลยโอ้ โอ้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  เอาไงแฮ่แฮ่แฮ่สบายสบาย แล้วไงต่อจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไงเนี่ย อะไรต่อเนี่ย อะไรต่อเลยเนี่ยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบแต่ต้องยิงอะไรมันยิงตรงกลางมันเหรอ ยิงอะไรมันวะ อุ้ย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 มันลากด้วย มันลากด้วย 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 เฮ้ยต้องหนีตลอดเลยเนี่ย เอาแล้ว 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 นี่นี่นี่ต้องปืนใหญ่ ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรอง นี่ไงหนีหนีมาได้แล้ว cutscene cutscene เอาไง เอาไง อะไรเนี่ย เอาไงครับ เอาไง เอาไงเซเวอร์ โอ้เซเวอร์มีพลังแล้วรอบนี้ ต้องบวกจริงๆอ่ะเนี่ย โอ้เย่หาปืนใหญ่นิวอาร์ซัมอาร์มอาร์มสตอง มีอีกไหม มีอีกไหมไม่รู้ หนีก่อน ตั้งหลัก ตั้งหลัก ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองอยู่ไหน ไม่มีจริงอ่ะเนี่ย เออ ไม่มีจริงแฮะ ได้ได้ได้ ยังไงก็ได้ฮะ อืม ตีตรงกลาง <coughs> โอ๊ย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 เตะเตะเต็มหน้า เต็มหน้า เต็มหน้า นี่หนีหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวปืนใหญ่ ปืนใหญ่ นี่นี่นี่ ดูเหมือนปืนใหญ่จะไม่มีแล้วฮะ ต้องบวกแล้วใช่ไหมเนี่ย มา อืม มา มา อืมอืม อืม หลบ เฮ้ยเอ้ยทำลาย ทำลาย ทำลาย เรียบร้อย โอ้โห อืม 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 สู้ไงวะเนี่ย เอาไง เอาไง อ่ะ อืม ต้องยิงจนกว่าจะแตกว่างั้นเถอะ อืม โอ้ เฮ้ย ถ้ายิงไอ้นี้ได้ก็ได้พลังปีศาจใช่ไหม อืม มา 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 อืม อืม มา โดนอีกแล้ว อืม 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 พัง โอ้ พัง พังอีก พังอีก เอาไง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้วิธีเลยเนี่ย เล่นกับมันไงวะ โอ้โห เล่นยากนะเนี่ย มันมายืนจ้องอะไรตรงนั้นวะ โอ้โห มันพังไปอีกอันหนึ่งแล้ว เอาไงเซเวอร์ เซเวอร์ เอาไง เอาไง นี่นี่ลดไปหลอดหนึ่งซะ นี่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 เรียบร้อยได้หมด นี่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 ได้หมด หรือว่าต้องแปลงร่างยิง ได้เลย แปลงร่างยิงนี้ของถนัด มากลับมาอีกทีดิ เออ โอ้จะจะจะเดี๋ยวยิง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 นี่แปลงร่างยิง แปลงร่างยิง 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 โอ้ยแปลงร่างยิงไม่ได้แล้ว หนีก่อน โอ้โห กลับไปอีกรอบนึง นี่เป็นไง สเต็ป อู้อู้นี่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 กลับไป ต้องยิงอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอ๊ยตัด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  เอาไง เอาไง หนี หนีไม่พ้น หนีไม่พ้น อืม โอ้จริงๆเก็บ เก็บ เก็บขาวได้นะเนี่ย หนีก่อน โอ้ต้องยิงตอดไปเรื่อยเนี่ย ตอด ตอด ตอดก็ได้ ปึ๊บ อือ มันพังอีกแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่มีที่จะยืนแล้วนะเนี่ย มันก็ยิงจังเลยเนี่ย อืม อืม เอาไง เอาไง อืม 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 โอ้ยโอ้ยโดน โดน โดนอยู่ดี โดน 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 อืม เอาไง อืม หนีก่อนแล้วกันตรงนี้ อย่าให้พัง โอเค ขึ้นสูงก่อน อืม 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 เอาไง อืม ยิง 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 เรียบร้อย อืม มา อืม มา อืม อืม แตกแล้ว แตกแล้ว แตกครึ่งนึงแล้ว อืม มา อืม โอ้ย โดน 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 โดนอีกแล้ว จะหลบยังไงวะท่านั้น ยิง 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 หลบก่อน อืม อืม โดดทัน โดดทันได้ไงยังงง อืม ไต่แขนไม่ได้ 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 ยิง ยิง ยิงอัดอก อืม นี่ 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 ยิง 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 แต่พลังเพิ่มแล้ว หลบสิครับ อืม อืม ยิง ยิงไม่ลด ยิงไม่ลดด้วย หลบ หลบไปทางขวา นี่ หลบแบบเท่ๆ มา ยืนใกล้ๆ หลบ โอ้ย หลบไม่ทัน หลบแล้ว ไปแล้วจ้า หลบ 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 ปี้ หลบ เอาไง เซเวอร์ เอาไง ลดไหมว่าลด ลด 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 เว้ย ลด ลด ยิงนั้นข้างก็ลด ตอด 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 นี่มันทำลายนู่นไปแล้ว ตอด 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 ตอดไปเรื่อย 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 โอ้โห นี่ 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 โอ๊ย ตอด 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 ยิงไอ้นั้นก็ได้นี่นะ โถ่เอ้ย โอ้ยิง ยิง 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 ยิงรถไหม ยิงไม่ลดแฮะ หนีก่อน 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 ยิงไม่ลดเว้ย หนีก่อนแล้วกัน โอเค เซเวอร์มา ยิง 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 สบาย โอ้ย จะ จะ โอ้โห อยากได้ สบายเซเวอร์สบาย เอาไงเซเวอร์ นี่ไงเซเวอร์ นี่เอาโทษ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 โดดโดดก็ดีอยู่แล้วไม่เอานะหล่นอีกแล้ว เอาไงเซเวอร์เอาไงเอาไงตอนนี้ตอนนี้นี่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 ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วนี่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 ไงเซเวอร์เซเวอร์ เอาไงเซเวอร์นี่ไงหลบก่อน นี่นี่นี่เซเวอร์จะหมดแล้วจะหมดแล้ว นี่ไงเซเวอร์หลบก่อน นี่ยิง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 รถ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 เซเวอร์รถรถเซเวอร์รถ รถแล้วไงจะเอาเหรอ เซเวอร์รถเซเวอร์รถรถรถ นี่ไงเซเวอร์แน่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 สบายสบายสบายนี่ไงสบาย เอาไงเซเวอร์เอาไง โอ้แต่แต่โอ้โหโอ้โหมันมัน มันโอ้โห อืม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 ยิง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 จอจออืม ยิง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 โอ้โหเกือบไป อืม มันเอาแล้วมันเอาแล้ว อืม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 ไม่โดนไม่โดน อ่ะตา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  แหม โอ้โหไปไปยิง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 เซเวอร์โอ้ยโอ้ยเซเวอร์มันทำอย่างนี้ได้ด้วย ฮึบอืม โอ้ตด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  เอาไงเอาไงล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว โอ้โหรีบเลยแบบนี้ รีบเลยรีบเลยรีบเลย อืม รออะไรรออะไรกิลกาเมสเลยนี่นี่ นี่นี่อืมนี่นี่อึบ นี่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  นี่อืมเอาเอาฟื้นแล้วฟื้นแล้วอะไรวะ นึกว่าจะจบซะแล้ว <coughs> โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วลบลบลบอือหือเกือบไป อืม ลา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 โอ้โหเกือบจบแล้วเนี่ยเมื่อกี้ เสียใจน่าใช้ดาบต่อนะถ้าใช้ดาบต่อน่าจบแล้วเนี่ย เอาต่อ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  เอาไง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 นี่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 เรียบร้อยมา แมปอุ้มเป็นไง นี่สเต็ปสเต็ปอืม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  อืมอืม เฮ้ยจะจะทำไมมันโผล่หน้ามาใกล้ๆเป็นไรหรือเปล่าคะ นี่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  นี่นี่นี่เอ้ยนี่โถ่โถ่เอ้ย หลบ อืม โอ้ย โอ้ย อือ อืมจะจะทำไมจะหลบ หลบแบบนี้ทำไมแล้ว อืม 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 หลบได้หรือเปล่า ไม่รู้ รู้แต่ว่าล่วง นี่ยิงยิงยิงหมด หมด หมด ไม่หมดหลอดอีก ไม่หมดก็หนี ง่ายนิดเดียว ไปแล้วจ้า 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 ไปแล้วจ้าหลบไปด้านหลังเลย safe safe มา อีกสองสามทีก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เอาไง นี่เรียบร้อย เฮ้สบายใจ นี่สะใจ เอาเลย ยามาโตะแทงกลาง ส่งไปถึงเนโร อะไรวะ โอ้ย ยามาโตะยังไร้พลังเมื่ออยู่ต่อหน้าเซเวีย
Steering solid.
มันแข็งนักใช่ไหม นี่นี่ยิงเลย ยิงเลย กระนำกระนำอืมกระหน่ำด้ามโอ้โหกระหน่ำด้ามยามาโตะเข้าไปด้านใน เรียบร้อยปักหัวใจ เนโรอยู่ตรงนั้นแหละ ฮู้
Then you gotta take it out from the inside.
เหนื่อยเลย เดี๋ยวมันจะออกมาจากด้านในเองนะ ล้มเลยครับ เซเวียล้มเลย นี่นี่นี่ควงปุ๊บ นี่ ไม่ แกทำอะไร
Time to wake up, kid!
นี่ได้เวลาตื่นแล้วไอ้หนู เดี๋ยวจะพลาดโอกาสสนุกนะ แน่มา ตื่นตื่นเนโรตื่น
Nero!
เนโร นี่ต้องต้องเรียกชื่อ อืม มือ มือเนโร มือ นั่นแหละไอ้หนู กระซวกมันออกมา นี่ เรียบร้อย มา เราจะได้กลับไปเนโรอีกครั้งแล้ว กับภารกิจสุดท้าย น่าจะอันหน้าหรือเปล่า ไม่รู้ มา เนโร สู้สิ นายมาที่นี่เพื่อช่วยเครี่ไม่ใช่หรือไง
An opportunity to save the world doesn't happen every day, you know.
เล่นอะไร อยู่ข้างในคิด
Savor it.
ได้เวลา ช่วยโลกนี้แล้ว ให้ทุกวันมันเป็นไปอย่างปกติยังไงล่ะ จัดการเซเวียซะ
Will save her.
ฉันจะเป็น คนช่วยเหลือเอง
Let's clean up this mess.
มาเคลียร์ไอ้พวกนี้กันเถอะ เย้ ก็จบไปแล้วนะฮะ กับ mission นี้ นี่เราได้ B เลยเหรอ ใครมันจะไปเคลียร์ได้วะ มันต้องมายิงอะ ไซลิดเลยได้ดีเลยเนี่ย โอเค ผมไม่รู้ว่ามีวิธีเคลียร์ที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ผมก็แบบนี้บ้านๆนะ ตามวิธีของผมนะ ก็ part นี้โอ้โหหลังจากลองเล่นมา สองสาม ครั้งได้นะท่านผู้ชมแล้วเป็นชั่วโมงอะกว่าจะรู้วิธีว่าจะต้องทำลายลูกแก้วตรงไหนก่อนนะ ก็ก็เลย พอรู้วิธีแล้วก็เลยรีบมาอัดเลย ก่อนที่ผมจะ โอ้โห fail ไปมากกว่านี้ <laughs> ก็โอเคก็เรื่องนั้นก็ช่างมันเถอะก็ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้รับความสนุกก็โอเคแล้วล่ะฮะผมมันผมเอ้ยทุยมันถือว่าคุ้มค่ามาก ที่ผมได้เสียเวลาไปแค่นี้เองนิดเดียว โอเค ก็ part นี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe channel ผมได้เลยนะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ แต่เพียงเท่านี้ see you again วันหน้า next time นะฮะทุกคน บ๊ายบาย.